สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องทำไมหลอด LED T8 มันดับแค่ครึ่งหลอด ในประเด็นนี้มีคนสอบถามมากันหลายคนแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปอธิบายให้ฟัง จะได้หมดข้อสงสัยจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกัน ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจโครงสร้างภายในของหลอด LED T8 กันก่อนครับ ในส่วนที่เรียกว่าหลอด LED เนี่ยก็คือหลอดไฟเม็ดเล็กๆนี่แหละครับ ในส่วนนี้แหละครับที่เรียกว่าหลอด LED LED ย่อมาจากคำว่า Light Emitting Diode มันก็คือไดโอดชนิดหนึ่งครับ แต่เป็นไดโอดที่เปล่งแสงได้ หลอดไฟเม็ดเล็ก ๆ ก็จะมี 2 ขา ขาฝั่งหนึ่งก็จะเรียกว่าขาแอโนด ขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเรียกว่าขาแคโทด หลอดไฟเม็ดเล็กๆเนี่ยก็จะมีขาอยู่ 2 ฝั่งนะครับ เวลาจ่ายไฟให้มันก็จะจ่ายเป็นไฟ DC นะครับ ไฟบวกก็จะเข้าขาแอโนด ไฟลบก็จะเข้าขาแคโทด ก็คือดูจากหัวลูกศรเลยครับ ไฟบวกเข้าขานี้ ไฟลบเข้าขานี้ เวลาเอาหลอด LED มาต่ออนุกรมกันไม่ว่าจะต่อกี่หลอดก็ตาม การต่ออนุกรมก็จะไล่จากแอโนดไปแคโทดต่ออนุกรมกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตามสัญลักษณ์หัวลูกศร เวลาจ่ายไฟให้มันไฟบวกก็จะจ่ายเข้าขาแอโนด ไฟลบก็จะจ่ายเข้าขาแคโทด ก็คือลบอยู่ฝั่งนี้ บวกอยู่ฝั่งนี้นั่นเอง หลอด LED ที่เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย เอาไฟ AC จ่ายให้มันมันก็สามารถเปล่งแสงได้นะครับ เพียงแต่ว่าแสงไฟที่เปล่งออกมานั้นมันจะเกิดการกระพริบ เพราะว่าไฟ AC มันมีความถี่อยู่ เพราะตัวมันเองเนี่ยก็เป็นไดโอดชนิดหนึ่ง ตัวมันเองก็สามารถเลียงกระแสได้นะครับ เมื่อเอาไฟ AC มาจ่ายผ่านตัวมัน ตัวมันก็จะทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์เลียงกระแสจากไฟ AC เป็นไฟ DC ไปโดยปริยาย แต่ว่ากระแสจะผ่านตัวมันได้แค่ครึ่งคลื่น ก็คือผ่านตัวมันได้ซีกเดียวนั่นแหละพูดง่ายๆ เวลามันเปล่งแสงจึงเกิดการกระพริบ ตามจังหวะความถี่ของระบบไฟฟ้า 50 เฮิรตซ์ แสงที่เปล่งออกมาก็จะไม่นิ่งครับ ด้วยเหตุนี้ก็เลยต้องใช้ไฟ DC เนี่ยจ่ายให้มัน แสงไฟที่มันเปล่งออกมาก็จะไม่เกิดการกระพริบครับ ซึ่งภายในหลอด LED T8 เนี่ยก็จะมีการเอาหลอด LED เม็ดเล็กๆนี่แหละครับมาต่ออนุกรมเรียงตัวกันอยู่แบบนี้เลยเหมือนในภาพเนี่ยถ้าดูสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้ให้ดูเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นขาแอโนดฝั่งนี้ก็จะเป็นขาแคโทด ขาแคโทดของหลอด LED หลอดแรกเนี่ยก็จะต่อกับขาแอโนดของหลอดที่ 2 ก็จะต่ออนุกรมกันไปแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใน 1 ชุดเนี่ยจะเอาหลอด LED กี่เม็ดมาเรียงต่อกัน ก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบครับ ว่าจะต่ออนุกรมกี่เม็ดหรือกี่หลอด ซึ่งหลอด LED 1 หลอดหรือ 1 เม็ดเนี่ยมันต้องการแรงดันไฟ DC อยู่ที่ประมาณ 3 โวลต์ ถ้าสมมุติว่าเอาหลอด LED เม็ดเล็กๆเนี่ยมาต่ออนุกรมกัน 12 หลอดหรือ 12 เม็ด ก็จะต้องจ่ายไฟ DC ให้มันอยู่ที่ประมาณ 36 โวลต์ ก็คือ 1 หลอด 3 โวลต์ 12 3 36 ซึ่งหลอด LED แต่ละสีก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของแรงดันที่จ่ายให้มัน หลอด LED บางสีก็ต้องการแรงดันแค่ประมาณ 2 โวลต์กว่าๆประมาณ 2.5 โวลต์ก็สามารถเปล่งแสงได้แล้ว แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะอ้างอิงกันที่ประมาณ 3 โวลต์แหละครับ ส่วนกระแสที่จ่ายให้มันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า เป็นหลอด LED กี่วัตต์ ผู้ผลิตก็จะระบุข้อมูลมาให้ด้วยนะครับ ผู้ผลิตที่ผลิตเม็ด LED เนี่ยก็จะให้ข้อมูลมาด้วยว่าเม็ด LED 1 เม็ดหรือ 1 หลอดเนี่ยต้องการกระแสกี่มิลลิแอมป์เพราะถ้าจ่ายกระแสสูงเกินไปเนี่ยจะเกิดความร้อน แล้วทำให้หลอด LED เนี่ยเกิดความเสียหายได้ เดี๋ยวไปดูภาพกราฟิกครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ภาพนี้ก็จะเป็นภาพกราฟิกของหลอด LED T8 ในภาพนี้ผมทำเป็นหลอด LED T8 แบบไฟเข้า 2 ด้านนะครับ L อยู่ฝั่งหนึ่ง N อยู่ฝั่งหนึ่งขั้วหลอด 2 ฝั่งเนี่ยจะเอา L ไว้ฝั่งนี้ N ไว้ฝั่งนี้ หรือ L ฝั่งนี้ N ฝั่งนี้ก็ได้คือสลับกันได้ครับสองฝั่งเนี้ยจะเอา L ไว้ฝั่งไหน N ไว้ฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันขั้วหลอดฝั่งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาสาย neutral หรือสาย N เข้าฝั่งนี้ สาย neutral ก็จะเชื่อมต่อเข้ามาหาที่บอร์ด driver ส่วนขั้วนี้ถ้าเอา L เข้าฝั่งนี้ สาย L ก็จะเชื่อมต่อเข้ามาหาที่บอร์ด driver บอร์ด driver ก็คือบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่เรียงกระแสจากไฟ AC เป็นไฟ DC แล้วก็กำหนดแรงดันให้เหมาะสมกับหลอด LED ที่ต่ออนุกรมกันอยู่เนี่ย แล้วก็กำหนดกระแสด้วยให้มันเหมาะสมกับหลอด LED หลอดจะได้ไม่เกิดความร้อนสูงแล้วเกิดความเสียหาย จะจ่ายเป็นไฟ DC มาให้หลอด LED กี่โวลต์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการต่ออนุกรมกันอยู่กี่เม็ดหรือกี่หลอด สมมุติว่าเอาเม็ด LED เม็ดเล็กๆ มาจัดเรียงกันหรือมาต่ออนุกรมกันเนี่ย 12 หลอดก็จะจ่ายแรงดันอยู่ที่ประมาณ 36 โวลต์ ซึ่งภายในหลอด LED T8 ถ้ามันมี 2 ชุดแบบนี้ชุดที่ 1 ชุดที่2เนี่ยแยกเป็น 2 ส่วน แล้ว 2 ชุดนี้ก็ต่อขนานกัน ก็คือไฟบวกเนี่ยจ่ายให้ชุดนี้ด้วย จ่ายให้ชุดนี้ด้วย ไฟลบจ่ายให้ชุดนี้ด้วย จ่ายให้ชุดนี้ด้วย ก็คือ 2 ชุดนี้ต่อขนานกัน แต่ว่าใน 1 ชุดเนี่ยเป็นการเอาหลอด LED เม็ดเล็กๆมาต่ออนุกรมกัน เหมือนสัญลักษณ์ที่ผมทำให้ดูเนี่ยถ้าหลอด LED เม็ดใดเม็ดหนึ่งมันขาด หรือหลอดใดหลอดหนึ่งมันขาด มันก็จะดับทั้งชุดเลยครับ เพราะว่ามันต่ออนุกรมกันอยู่เห็นไหมครับ ดูจากสัญลักษณ์เนี่ยถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งหรือเม็ดใดเม็ดหนึ่งมันขาดเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านได้ ก็เท่ากับว่าชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยดับทั้งชุดเลย ก็จะเป็นการดับแค่ครึ่งหลอดนั่นเอง ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าหลอด LED มันขาดเม็ดใดเม็ดหนึ่งหรือขาดหลอดใดหลอดหนึ่งกระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านได้ มันก็จะดับทั้งชุดครับ เพราะว่ามันต่ออนุกรมกันอยู่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลอด LED เนี่ยเวลามันดับมันดับแค่ครึ่งหลอด ก็เพราะว่ามันมี2ชุดต่อขนานกันอยู่ ถ้าชุดใดชุดหนึ่งมันขาด มันก็จะดับเฉพาะชุดนั้น อีกครึ่งหลอดก็ยังติดอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลให้กับบุคคลทั่วไป และเป็นข้อมูลให้กับน้องๆช่างไฟฟ้ามือใหม่ จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ตรงกัน จะได้หมดข้อสงสัยครับ ว่าทำไมหลอด LED มันดับแค่ครึ่งหลอด โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ